สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอนนะจ๊ะ ดูแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ กดกระดิ่งและที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ เพราะในช่องเนี่ยทำไว้หลากหลายสาระมากนะครับ หลากหลาย playlist นะครับ มีทั้งดำน้ำยิงปลานะครับ การปลูกหญ้าแพงโกล่า การเลี้ยงม้า การดูแลม้านะครับ แล้วก็ขี่ม้าไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ทำการลักน้ำนะครับ ก็มีตกปลาดำน้ำยิงปลานะครับ มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ที่เป็นเรื่องแรกที่เอาลงในช่องนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ฝากกดติดตามไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของนี่นะครับแก๊สนะครับแก๊สแก๊สตัวนี้เป็นแก๊ส refill นะครับ เป็นการที่นำมาเติมได้นะครับ อ่า มันไม่เหมือนแก๊สหุงต้มนะ มันจะมีแก๊สอีกตัวหนึ่งนะที่มันเป็นแก๊สหุงต้มนะครับ ก็คือใส่เตาปิกนิกนะครับ แล้วก็จุดแก๊สนะครับ อันนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ใช้ไม่ได้นะครับกับนี่พวกไฟแช็กปืนยิงแก๊สทั้งหลายนะครับ อ่า แบบเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ถามว่าส่วนใหญ่แล้วจะทิ้งกันใช่ไหมอ่า แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรานำกลับมาใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งขว้างไปนะครับ เพียงแค่เติมแก๊ส เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราจะมาลื้อนะครับ แล้วก็เติมแก๊สให้ดู ทีนี้นะครับในการลื้อและเติมแก๊สเนี่ยทำยังไงนะครับ มันจะมีน็อตอยู่นี่สองจุดนะครับ นี่หนึ่งจุด นี่หนึ่งจุดนะครับ เราจะต้องถอดตัวนี้มาก่อน พอเราถอดปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นอุปกรณ์ภายใน ทีนี้มาเราลองมาลองกันดูว่าเราจะแกะอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เราก็จะขันนี่ให้ดูก่อน นี่นะครับ ขันออกมาแล้ว นี่นะครับน็อตหนึ่งตัว ไม่ได้ยากนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัว ไม่มีตากล้องนะครับ เนื่องจากว่างบน้อยนะครับ ต้องถ่ายเองนะครับ ไม่รู้จะไปจ้างใครนะจะไม่มีเงินจ้างนี่นะครับน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับสองตัวแล้วนะครับ อ่า ทีนี้พอปลดน็อตปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาเจ้าข้อตรงนี้นะครับปลดออกมา นี่นะครับ มันก็จะหลุดออกมา นี่นะจ๊ะ อ่า เป็นตัวครอบนะครับ ทีนี้เราก็จะรื้อนะ เอาตัวนี้ไว้นี่ก่อน เอาไว้เป็นฉากหลังนี่แล้วกัน อ่า นี่นะครับ เราก็จะรื้อนะครับ รื้อยังไง รื้อก็รื้อออกมาแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อ่าฮะ นี่นะครับ เห็นไหม เรารื้อออกมาแล้วนะครับ มันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ ภายใน อันนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ แต่ของที่มันจะติดอยู่เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ พออยู่แบบนี้ปุ๊บเราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะรื้อนะครับรื้อเจ้าแก๊สมา สังเกตนะครับว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับ เราก็จะถอดอุปกรณ์ทุกอย่างออกนะครับ อย่างเช่นหนึ่งนะครับ ตัวส่งแก๊สสายนี่นะครับ ท่อนะครับออกนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับออกนะครับ อ่า เอาออกปุ๊บ เหลือตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ทำยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเปิดนะครับ ตอนนี้รื้อก่อน เอาออกมานะครับ อ่า เอาออกมา เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะต้องเปิดนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเราก็เติมแก๊สเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะ เราก็หมุนนะครับ ใช้การหมุนนะครับ นี่นะครับ หมุนบิดนะครับ บิดบิดบิดหมุนหมุนนะครับ ให้มันคลายออกให้เยอะที่สุดนะครับ ให้พอ เหมือนเกือบหลุดอะนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงแก๊สฟื้อแล้วนะครับ โอเค ถือว่าน่าจะใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่าเสียงแก๊สมันออกนะฟื้อนะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบเจ้าตัวนี้เข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการปั๊มตัวนี้ให้มันลอย เพื่อที่จะเติมแก๊สลงไป ไม่ได้ยากนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีรู มันจะมีรูอยู่แบบนี้นะครับ จะมีรูสองรู เอาตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก เห็นไหม นี่นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปที่คอของ เจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปคืนที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องบิดเจ้าตัวนี้ให้สูงขึ้นมากเยอะนะครับ ถ้าเยอะเกินเนี่ย มันกดแล้วแก๊สมันจะพุ่งออกทางนี้นะครับ อ่า ทางเกลียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปรับหาสมดุลให้ดีนะจ๊ะ จะได้ไม่เปลืองของนะครับ ทีนี้เวลาเราเติมนะครับ เราก็จะมาเติมกันให้ดู อ่ะระยะนี้เลยกัน นี่นะครับ แต่เวลาเติมเนี่ยต้อง กด กดเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เข้าแล้วนะครับ ต้องรีบทำนะครับ จะได้ปิดฝาโอเค ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องรีบปิดแล้ว นี่นะครับ ปิด ไม่งั้นแก๊สคายนะครับ ทุลักทุเลกันหน่อยนะ <laughs> สำหรับนี่นะครับ เติมได้แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ จากการที่รื้อมาแบบนี้นะครับ อ่ารื้อมาแบบนี้นะ มาประกอบให้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะขันน็อตกันละ แล้วจะเทสให้ดูนะครับว่า ใช้ได้ไหม นี่นะครับ ลองดูนะครับหนึ่งสองสาม ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับไฟติดแล้วนะครับ อันนี้เร่งไฟไว้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเปลืองนะครับเพราะว่าปืนยิงแก๊สเนี่ยเวลาจุดทีมันเยอะนะครับแต่ผมต้องการแค่ไฟแค่ปลายกระบอกนะครับ ไว้จุดหญ้านะครับ ลมพัดนี่เห็นไหมเห็นไหม กล้องจับไม่ค่อยได้นะไฟ นี่ นี่ครับลมพัดด้วยนะครับก็ต้องการแค่นี้แหละเบาๆนะครับจะได้ไม่เปลืองแก๊สนะครับ ก็เห็นคลิปข้างต้นไปแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะครับทีนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าการที่เราเติมแก๊สเข้าไปแล้วเนี่ยก็ว่ามันยากแล้วนะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเติมแก๊สเข้าไปก็ว่ายากแล้ว อีตอนประกอบเนี่ยยากกว่านะครับถามว่าประกอบได้ยังนะครับอันนี้นะครับที่เราทำไว้นะครับที่ผมเติมแก๊สไว้นะครับ ดูนะครับ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือยังไม่ได้เติมแก๊สนะครับ อ่าแต่อันเนี้ยที่เราใส่ใส่แก๊สไว้เดี๋ยวเราจะรื้อใหม่ นี่นะครับดูนะครับ อ่า แก๊สออกมาน้อยมากนะครับเพราะอะไรตอนที่บิดบิดหัวแก๊สนะครับคิดว่านะครับตอนที่เราเติมเติมน้ำยาเสร็จเนี่ยเติมแก๊สเสร็จเนี่ยเราปิดแน่นเกินไปเดี๋ยวเราจะลองมารื้อนะครับแล้วก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงอันเนี้ยมือใหม่จะได้รู้จริงๆนะครับดูในช่อง YouTube ต่างๆเนี่ย มันง่ายเหลือเกิน <laughs> แต่เวลาทำเองมันไม่ง่ายเอาเลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองมารื้อกันใหม่นะครับดูซิว่าปรับยังไงแล้วมันจะได้นะครับ วิธีเทสนะครับก่อนที่จะประกอบตัว ปืนเข้าไปนะครับหนึ่งนะครับจะต้องเช็คว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเร่งเร่งแก๊สเนี่ยเข้าได้กับพอดีกับตัวนี้ไหมนะครับจะต้องลองวางกับตัวนี้ดูก่อนนะครับนี่รูนี่นะครับว่าเวลาเราเลื่อนเนี่ยลบบวกเนี่ยมันได้ไหมนะครับอ่าตำแหน่งมันได้ไหมก็คือหาองศาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับหนึ่งนะครับสองทำยังไงใส่เจ้าตัวนี้นะครับตัวกดนะครับเวลาเราจะยิงปืนนะครับดูนะครับ นี่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกดแก๊สนะครับ นี่นะครับโอ้ยเด้งนะครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูแล้วก็จะยิงให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ผมปรับไว้แล้วเมื่อกี้แก๊สออกมาฟู่ฟู่ฟู่ดีแล้วนะเดี๋ยวเราลองประกอบดูว่าแล้วยิงดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ยังจะไม่ใส่น็อตนะนะครับแต่ยังไม่ขันน็อตเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ประกอบเข้าไปนะครับยังไม่ได้ขันน็อตนะครับเดี๋ยวลองยิงดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเกินไปนะครับอันนี้นะครับเกินความจำเป็นนะครับเดี๋ยวต้องปรับใหม่ ในขณะที่ทำนะครับเทสไปเทสมาดูนะครับดูแก๊สนะครับ <laughs> แก๊สร่อยหลอร่อยหลอนะครับแก๊สออกเยอะเกินนะครับเอาใหม่นะครับยังไม่สำเร็จนะครับไฟออกเยอะเกินนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับให้ได้ความรู้จริงๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไง และแล้วก็สำเร็จนะครับดูนะครับนี่นะครับ ได้ระดับไฟที่พอใจแล้วนะครับ ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับรื้อกี่รอบนะครับ รื้อหลายรอบมากเลยจะบอกให้นะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดนะครับ มันต้องทำนะครับ จนเข้าใจนะครับ แล้วบางทีเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมรื้อไว้เนี่ย พอรื้อไว้ปุ๊บนะครับ ก็ยังประกอบเข้าที่ไม่ได้ เนื่องจากว่าระบบตัวเนี้ยมันจะพันตรงนู้นตรงนี้นะครับ เวลาประกอบเข้าที่มันไม่เข้าล็อกมันนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย เจ้าตัวนี้จะปวดหัวหน่อยนะครับ แต่แก๊สที่เติมไว้ก็ดูนะครับ ตัวนี้เติมง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวว่าจะเติมให้มันเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองประกอบเข้าไปใหม่นะครับ วิธีเติมตัวนี้นะครับ ง่ายง่ายง่ายกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ ง่ายกว่าตัวนี้นะครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยง่ายกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแค่คายนะครับ พอคายปุ๊บก็กดเลย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าเติมยังไง วิธีเติมแก๊สเจ้าตัวสั้นนี่นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ใช้ถ้ามีสกุไลนะครับ ก็งัดไว้แบบนี้นะครับ งัดไว้แบบนี้นะ แล้วก็งัดนะครับ นี่ก็จะเต็มแล้วเห็นไหม นี่นะครับ ก็บิดนะครับ บิดปิดไว้อ่า อุ้ย บิดปิดแล้วนะครับ เวลาดึงตัวเนี้ย แก๊สออกไหม แก๊สออกนะ ชิดชิดนะครับ ก็คือให้มันออกน้อยๆนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เนี่ยแหละวิธีเติมง่ายๆนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ อันนี้สบายบือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สบายบือนะครับ ได้ไฟเบาอย่างที่ต้องการนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้โอเคนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยกดแล้วนะครับ ไฟออกนะครับ แต่ต้องต่อนะครับ ถ้าไม่ต่อ ถ้าไม่จุดตัวนี้ก่อน แต่ตัวเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ แต่ทิ้งไว้นานมากแล้วนะครับ ไม่ยอม ไม่ยอมติดนะครับ แต่ถามว่าแก๊สเป็นไงมั่งนะครับ แรงนะครับ ตั้งไว้แรงมากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ทีนี้เราจะมาสรุปกันนะครับ ว่าคือเจ้ากระป๋องเนี้ยนะครับ ตกอยู่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ สั่งมานะครับ ได้โค้ดส่วนลดเนี่ยก็จะอยู่แค่ ห้า บาทนะครับ ค่าส่งนะครับ ได้โค้ดส่งฟรีมาก็ตกอยู่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วถามว่าเราซื้อเจ้าตัวเนี้ยเท่าไหร่นะครับ ตัวเนี้ยอันละยี่สิบ ยี่สิบเนี่ย สองอันสี่สิบ ได้กับไอเนี้ยกระป๋องนึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อมาเติมดีกว่านะครับ เซฟกว่าเยอะเลยนะครับ มาทีนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอเจ้าตัวเจ้าตัวสีส้มเนี่ยทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ ดูนะครับ อันนี้ติดนะ ดูนะครับ นี่ เนี่ยมันติดนะครับ แก๊สออกนะครับ แต่เวลายิงเองอ่ะ ไม่ติดนะครับ เนี่ยก็เลยช่างมันไม่เป็นไรเอาไว้เป็นเชื้อแล้วกัน ถ้ามันจะเจ๊งก็เจ๊งไปไม่เสียดายนะครับ เพราะว่าเรามีของเติมอีกเยอะแยะนะครับ ที่เราจะต้องเติมนะครับ เพราะว่า ทรงแบบนี้ที่คนทิ้งอ่ะเยอะนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาจุดไฟแช็กนะครับ เวลามันร้อนมากๆตรงเนี้ยสปริงมันจะเด้งนะครับ เวลาเราจุดไว้นานๆนะครับ เพราะว่า เวลาผมใช้เนี่ย ผมจะต้องจุดหญ้านะครับ ทีนี้บางทีหญ้ามันชื้น มันก็สปริงตัวนี้มันจะร้อนมากๆแล้วมันจะเด้งได้นะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ safe ที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าปลายท่อมันอยู่ปลายนะครับ อ่า แก๊สมันไม่ไหม้นะครับ เพราะมันไม่มีตัวเป็นสปริงที่ทำให้ยางมันอ่อนเด้งได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กับสาระดีๆที่นำมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นการเติมแก๊สข้อผิดพลาดนะครับ จนถึงความสำเร็จที่ประกอบแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับรื้อๆถอดๆอยู่ นานเอาเรื่องนะครับ เอาจนประกอบได้นะครับ จนตอนนี้เสียแล้ว <laughs> นะครับ คนเรานะครับมันต้องใช้การทำบ่อยๆนะครับ มันถึงจะชำนาญเหมือนการขี่ม้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครดูในช่องเนี่ยจะเห็นว่าผมขี่ม้านะครับ สอนม้ายกนะครับ ม้ากัดม้าเตะแก้ยังไงนะครับ ก็มีอยู่ในช่องนะครับ การลักน้ำการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็มีไว้ให้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปหาศึกษากันได้นะครับในช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับ กดติดตามไม่ได้เงินนะครับ แล้วก็ที่จะได้เงินเนี่ยก็คือต้องฝากดูโฆษณาให้อย่ากดข้ามนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ